バディファイトハンドレッド、ついに闇外道との最終決戦だ。究極進化したバディが登場。みんなのデッキも進化させようぜ。ミカドエボリューション、いちがつようか発売。ブシロード。
バディファイトハンドレッド It's show time! Come on 愉快な仲間たち。
兄さんかわいい。
少年時代の私。
お前のデッキに入れてくれ。バディオールスターズ好評発売中。ブシロード。
ถ้าไม่ผนึกยามิเกโดเอาไว้ โลกใบนี้ก็จะไร้อนาคต
แล้วก็จะช่วยโนโบรุรุ่นพี่มาคาสึรุ่นพี่อามาโนะซึซึคิมุระรุ่นพี่โทโดโรคิปูเทนบุ แล้วก็ คาซึจิไม่ได้เลย
แม้ท้องฟ้าจะดูมืดมิด
แต่พวกเรายังมีความหวัง
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าพวกเรา ยังมีบัดดี้ไฟอยู่
ยังมีบัดดี้ไฟอยู่
ดูการ์ตูนฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่ anime i dot com ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ anime i dot com ของเรานะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะฮะ Buddyfight ตอนนี้นะครับผมอนุญาตให้อัพได้นะครับผมในวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะสามารถนำไปอัพได้เลยนะครับผมแล้วก็นะฮะตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียงญี่ปุ่นเยอะเป็นพิเศษหน่อยนึงมีประมาณ สาม ช่วงนะครับผมช่วงละประมาณ ห้า วินาทีนะครับผมไม่เลยจากนี้นะฮะสามช่วงช่วงละ ห้า วินาทีก็ตกประมาณ สิบห้า วินาทีที่เป็นภาษาญี่ปุ่นแต่มันมีหลายช่วงเนาะเพราะว่าทางทีวีตัดไปเยอะมากนะครับผมเป็นการตัดต่อที่ยากพอสมควรนะฮะตอนนี้เพราะว่าทางช่องการ์ตูนนะครับผมแบนสำหรับพวกดูผ่านเน็ตนะครับผมคือไม่ให้ดูนะฮะแต่ว่าผมอัดจากทีวีนะครับผมซึ่งมันจะ delay แล้วก็เขาก็ตัดออกไปเยอะพอสมควรนะฮะก็คนที่ดูผ่านในเว็บอะไรพวกนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะก็สามารถมาดูช่องเราได้นะครับผมเพราะผมอัดผ่านทีวีอยู่แล้วนะฮะโอเคก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์แฟนเพจ anime i dot com ด้วยนะครับผมก็จะมีคอมเมนต์ไว้เอ่อใต้ YouTube นะฮะขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจล่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ
คนที่เปิดผนึกของแกออกก็คือฉัน
anime i dot com ของเรานะฮะ Buddyfight หนึ่งร้อยเรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับผมก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะคร
เพราะงั้น คนที่จะปิดผนึกแกอีกรอบก็คือฉันเหมือนกัน ด้วยพิธีสะกดวิญญาณร้ายนี่ยังัไงเล่า
บ
โบรุตะ หลานรู้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร
ครับ วันเกิดครบสิบขวบของผมครับ แม่ครับ มื้อเย็นวันนี้ขอเป็นคาราเกะได้ไหม
<laughs> จ้าจ้าแม่ซื้อของมาเตรียมไว้ให้แล้วล่ะ
ชัยโย อยากทานเร็วๆจังเลย
ตั้งใจฟังที่คุณปู่พูดหน่อยสิ
สำหรับคนตระกูลฟูจิกามิวันเกิดครบสิบขวบนั้นมีความหมายพิเศษ เพราะเป็นวันที่จะได้รับรู้ภารกิจแท้จริงของตระกูล
ฮะภารกิจที่แท้จริงเหรออะไรเหรอครับ
ตอนสิบขวบพ่อก็เพิ่งได้รู้เรื่องราวของตระกูล และสาเหตุที่ต้องมีหมู่บ้านนี้
เหตุผลอะไรอ่ะ
หลานรู้จักเทศกาลแปดเขาใช่ไหม
อ๋อเออเทศกาลของศาลเจ้าราชันเขาที่จัดทุกๆสี่ปีใช่ไหมครับ จะมีคนแปดคนสวมหน้ากากราชันเขา แล้วก็เต้นรอบๆแท่นบูชา เห็นว่าเพื่อผนึกสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่าง
แล้วถ้าสัตว์ประหลาดนั่นมีตัวตนอยู่จริงล่ะ
เอ๊ะ ฮะ
หลานเข้ามาสิ
มีห้องลับอยู่ใต้โรงฝึกด้วยเหรอเนี่ย
เนิ่นนานมาแล้วสัตว์ประหลาดสุดชั่วร้ายชื่อยามิเกโดถูกราชันเขาทั้งแปดผนึกเอาไว้ที่หมู่บ้านแห่งนี้ พวกเราตระกูลฟูจิกามิ ได้รับคำสั่งจากเราราชันเขาให้ดูแลผนึกที่ว่านั่น
ก็แค่ตำนานไม่ใช่เหรอ
ผิดแล้ว ในเทศกาลแปดเขาจะมีราชันเขาตัวจริงแฝงตัวไปตรวจสอบผนึกอยู่เสมอ
ลูกเองก็เคยเจอเขามาแล้วนี่
คนนี้น่ะเหรอราชันเขา ฮะดูอายุเท่าเดิมเป๊ะเลย
เพราะว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ยังไงล่ะ
แปลว่าเป็น monster เหรอ
ก็อาจจะใช่
โบรุโตะตั้งแต่วันนี้ไปหลานมีหน้าที่คอยปกป้องผนึกนี้ร่วมกับตระกูล ถ้าหากผนึกถูกเปิดขึ้นในช่วงชีวิตของหลานหลานมีหน้าที่ต้องถ่วงเวลาเอาไว้จนกว่าราชันเขาทั้งแปดจะมารวมตัวกันครบ
ทำยังไงเหรอครับ
ปู่จะสอนวิชาลับของตระกูลให้ พิธีสะกดวิญญาณร้ายยังไงล่ะ
ตอนศึกตัดสินสุดท้ายโจชิบุย่าพังพินาศ
เมื่อใช้วิชานี้วิญญาณของยามิเกโดจะเข้าสู่สภาวะหลับไหลไปชั่วคราว
พิธีสะกด วิญญาณร้าย
พิธีนั่นมัน
เป็นวิชาที่ข้าเคยสอนให้คนตระกูลฟูจิกามิเมื่อนานมาแล้วพิธีสะกดวิญญาณร้ายนะ
จงถูกพันธนาการ จงเข้าสู่ห้วงนิทราภายใต้ดามแห่งราชันเขา
ตอนนี้โอยามิเกโดหยุดเคลื่อนไหวแล้วค่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ที่เหลือ ฝากพวกแกจัดการต่อด้วยนะ
อิคาซึจิ
ฉันคงไถ่บาปให้ตัวเองได้แค่นี้ละ
ขอจ้า
封印の陣だ。急げ。行くでごわす。
今度こそバッチグーで決めるぜ。
ได้
ขามันติดนะ
そこを離れろ、イカズチ。
足が。
เขาดอน ผมลงไปช่วยหมอนั่นเองตอนนี้เตรียมการไปก่อนนะครับ
เข้าใจแล้ว
มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ
ผู้ต่อสู้ของพวกนายก็คือฉันคนนี้
เมื่อกี้ยังสู้กันไม่รู้ผลเลยนะ
บุกเข้ามาได้เลย
เฮลโลเฮลโล
โอ้นี่มันยังไงกันแน่โย่
กราโทสโดนกินไปแล้วนี่นะ
ผมคิดว่ายามิเกโด
คงสูบพลังของกราโทสเข้าไป
奴の能力も吸収したでごわす。
อิคาซึจิ
ตรงนี้พวกฉันจัดการให้เองนายรีบไปเถอะ <laughs> กระดานพลิกไหมล่ะ
อิคาซึจิ
หยุดนะโอยามิเกโด แกนั่นแหละต้นตอของความทุกข์ เมื่อตอนนั้น ถ้าฉันไม่ดึงผลึกของแกออกก็คง
คนที่ลงดาบก็คือแกเองนั่นแหละ
อิคาซึจิ
โอยามิเกโดฟื้นขึ้นมาอีกรอบแล้วค่ะพร้อมจะอาละวาดแล้ว
อิคาซึจิ
ตอนนี้ข้ากลายเป็นร่างเดียวกับอิคาซึจิไปแล้ว
อ๋อเป็นร่างเดียวกันงั้นเหรอ
ข้าจะมีชีวิต ร่วมกับบัดดี้ของข้าผู้ทำลายสรรพชีวิตบนโลก กลืนกินทุกสิ่งจนไม่เหลือซาก
อิคาซึจิโดนมันสิงโดยสมบูรณ์แล้วสินะ
ทำไมมันถึงเป็น แบบนี้ไปได้ ถ้าตอนนั้นเราเข้าใจความรู้สึกของอิคาซึจิได้บ้าง ถ้าไปเที่ยวระบายให้เขาได้บ้าง สุดท้ายแล้วเราก็ช่วยอิคาซึจิเอาไว้ไม่ได้
กาโอตั้งสติหน่อยสิยังเร็วไปที่จะถอดใจนะ เจ้าอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นก็ต้องพยายามจนถึงที่สุดสิ มิคาโดกาโอบัดดี้ของข้าเป็นคนที่ทำลายทุกสามัญสำนึกไม่ว่าสถานการณ์จะสิ้นหวังแค่ไหนเขาก็จะหาทางชนะได้ทุกครั้ง
ดรัมพูดถูกแล้วล่ะ พวกเรารอเวลานี้มาตลอด
เวลาที่พวกเราจะทำภารกิจสุดท้ายให้ลุล่วง
รับพลังที่เทนบุฝากเอาไว้ไปสิ สุดท้ายเจ้าอาลายศก็ยอมรับสักทีสินะ
ฉันชื่ออาลีออตตั้งหาก ก็แค่สงสารเจ้าเด็กเส้นมันน่ะ
พวกเราอัศวินมังกรห้าเขา ขอยอมรับนายในฐานะสุดยอดราชันมังกรห้าเขาสุดยอดมังกรราชันห้าเขาเลยลูกแก้วแห่งราชันเขา
ต้องปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา ราชันมังกรเหนือกว่าราชันมังกรอัศวินมังกรห้าเขา
ขอยอมรับเป็นสุดยอดราชันมังกรห้าเขา
เจ้าเด็กเส้นการ์ดใบนี้จะนำทางให้แกก้าวข้ามขีดจำกัดได้แน่นอน
ข้าเป็นบัดดี้ของกาโอ ข้าขอยกการ์ดใบนี้ให้กับเจ้า ก่อนจะเป็นสุดยอดราชันมังกรอะไรนี่ข้าคือบัดดี้ของเจ้า
ถ้างั้นพวกเราอัศวินมังกรห้าเขา ขอฝากทุกอย่างไว้กับพวกนาย
ใครแพ้ข้าจะกินให้หมดเริ่มที่พวกราชันเขา ข้าลืมรสชาติพวกมันไม่ลงจริงๆแล้วก็จะกินพวกเจ้าด้วย
กาโอ ไปลุยกันเลย
อ๋อ ต้องชนะเจ้านั่น และช่วยอิคาซึจิให้ได้ ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดเป็นแสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คนลูกพี่เจ้าสุริยันปรากฏกายแล้ว ลมหายใจแห่งมังกรจงดังกึกก้องและส่องสว่างประหนึ่งดวงอาทิตย์ลูมินอยส์ คาวารีดราก้อนฟอร์เมชั่น
เหล่าร้อยอสูรที่โหยหวนในความมืดจงออกอาละวาดแล้วกลืนกินโลก ดาร์คลูมิไนส์ร้อยอสุนิบาทมิน
ไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหนแต่ที่ใดมีบัดดี้ไฟที่นั่นต้องมีนานานะฮารุโกะวันนี้นักสู้มิคาโดกาโอและนักสู้อิคาซึจิจะให้เราดูการต่อสู้ที่มีโลกทั้งใบเป็นเดิมพันค่ะบัดดี้ไฟท์
Raise the Flag
Dragon World
ขบวนร้อยอสูร
สุดท้ายแล้วนานานะฮารุโกะจะอยู่รอดปลอดภัยจนถึงตอนจบหรือเปล่าล่ะคะเนี่ย
ここで臨時ニュースです。都内近郊で闇外道が暴れている模様です。
好き勝手させねえぞ闇外道。
まさか一人で戦うつもりじゃ
ねえよな、岡田さん。
揃ったな。行くぜバニー。
バディファイトハンドレッドミカドエボリューション。
นักสู้อิคาซึจิเป็นฝ่ายเริ่มก่อนค่ะ
Charge and Roll เขาบลัดดี้เชนซอลดราก้อนไปช่องกลาง
จะสับไปเป็นชิ้นๆเลย
ทาสุคุเรียกศูนย์ รีบกางเขตแดนบัดดี้โพลิสระดับสูงสุดที่เคยคุยกันไว้ตอนนี้เลยครับ
ไอ้นี่มันเขตแดนบัดดี้โพลิสระดับสูงสุดค่ะ
ถ้าพวกเราชนะคราวนี้ก็ทำลายคอของหมอนั่นได้
มันต้องอย่างนี้สิ
มั่นใจแล้วงั้นเหรอ ขากรรไกรแห่งเกโดที่จะปกคลุมร่างชิ้นส่วนของอสูรคลั่งแห่งเพศภัยสวมใส่กรงเล็บสายฟ้านารุคามิ
จ่ายหนึ่ง gauge เพื่อติดตั้งกระบวนทัพเสริมพลังร้อยอสูรค่ะ
เท่านี้นารุคามิของข้าก็มี critical สามหน่วยแล้วแล้วไม่ใช่แค่นั้นหรอก
เมื่อบัดดี้เชนซอดราก้อนถูกทำลายได้จั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ
มาเป็นเหยื่อของข้าซะ
The move end.
เมื่อจบ turn บรัดดี้เชนซอดราก้อนฟื้นขึ้นมาด้วย skill ของกระบวนทัพเสริมพลังร้อยอสูรค่ะ
คราวนี้ต้องหั่นเป็นชิ้นๆได้แน่
無駄の中コンボでごますな。
การต่อสู้มันเพิ่งจะเริ่มเองนะ
ลุยแล้วนะ ขออัศวินมังกรห้าเขาเอาใครผู้ใช้ไม้เท้าซ้ายเป็นช่องขวา
เอาคายลงสู่สนามรบ
และเมื่อมีอัศวินมังกรห้าเขาในสนามสามารถขอเจ้านี่ได้ ขอฟาโดผู้ใช้ค้อนดินระเบิดไปช่องซ้าย
ไม่ได้ร่วมสงครามมานานแล้ว โอ้เหรอได้ออกโรงแล้วสินะ
อัศวินมังกรห้าเขาฟาโดผู้ใช้ค้อนดินระเบิดเผ่ามังกรเกราะเหล็กไซส์หนึ่ง power สามพัน defense หนึ่งพัน มีสาม critical
จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยสวมใส่ ดาบราชันมังกรดราโกเอพอโร ฉันจะต้องชนะ แล้วก็ต้องช่วยอิคาซึจิให้ได้คอยดูสิ
ถ้างั้นพวกเราอัศวินมังกรห้าเขาก็จะช่วยสนับสนุนด้วยกายและวิญญาณ Sand Alchemy Arrow
เฮ้ย สไตร แกมมา
The move end.
นักสู้อิคาซึจิ call monster ร้อยอสูรลงมาสามใบพร้อมกันแล้วค่ะ
ไม่ได้การแล้วถ้าแบบนี้กาโอคุงคง รอไม่ได้แล้ว ฉันจะไปที่นั่นเอง ถึงจะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็ช่วยไม่ได้ หุ่นยนต์ที่ฉันแอบพัฒนาขึ้นอย่างลับๆเพื่อใช้จับกลุ่ม Illegal Monster ชื่อของมันคือไอบอท รอย บัญชีพญายมร้อยอสูร
บัญชีพญายมร้อยอสูรคือเวทมนต์สำหรับจั่วที่ใช้ได้เมื่อมีพลังชีวิตไม่เกินห้า
buddy call ไปช่องขวา ร่างแปลงแห่งการทำลายล้างกินร้อยอสูรเข้าไป แล้วปรากฏกายขึ้น วิญญาณแห่งความมืดมิดโอยามิเกโด กินมัน กินมิคาโดกาโอเข้าไป เอาแล้วเรียบร้อยลิงโอเค ไอบอท ออกตัวได้ ขอให้กินซะดีๆฮิคาโดกาโอ
การโจมตีรุนแรงเหลือเกินค่ะ
ฮะ
เครื่องสร้างเขตแดนพังแล้ว
Double attack
ฉันจะขอรับ การโจมตีนี้ไว้เอง
โทษทีนะ move อันใครไปช่องกลาง
อะไรกันเนี่ย เอาคายมี skill ที่สามารถ move มาช่องกลางได้ เมื่อได้รับ damage ด้วยนะคะ
หน้าที่ของฉันคงหมดลงแค่นี้
เอาคาย
เกิดระเบิดแถวๆศูนย์บัญชาการบัดดี้โพลิสเหรอ
แถวนั้นไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วนะ
งั้นก็หายห่วงโย่
มาห่วงทางนี้ดีกว่า
ข้าจะกินพลังชีวิตของเจ้าซะ
ร่างโล่แห่งมังกรเขียว
ทาสุคุ
คุณทาคิระ
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เหลือพลังชีวิตหกหน่วยเท่ากันแต่ดูแล้วคงผนึกโอยามิเกโดโดยสมบูรณ์ไม่ได้แล้วล่ะครับ
ส่งเรื่องขอกำลังเสริมจากหน่วยต่อต้านภัยพิบัติให้ที
รับทราบ
นักสู้อิคาสจิคืนชีพให้กราชาลาโบลัสด้วย skill ของกระบวนทัพเสริมพลังร้อยอสูรค่ะ ตอนนี้เป็น turn ของนักสู้กาโอแล้วล่ะค่ะแต่ทุกอย่างนิ่งสนิทเลยก็ไม่แปลกนะคะเพราะรู้แล้วว่าเงื่อนไข Thunder Mine ของโอยามิเกโดก็คือเมื่ออีกฝ่ายจั่วการ์ดจะขอใช้ทาโกสโค check and check อีกครั้งนะคะ วิญญาณแห่งความมืดมิดโอยามิเกโดเผ่าร้อยอสูรไซส์สาม power และ defense แปดพัน เท่ากันมีสอง critical และมี skill สามอย่างค่ะ
Thunder Mine ของมัน จะทำงานเมื่อพลังชีวิตข้ามีไม่เกินหกหน่วยเอารีบๆจั่วสิจะได้มาเป็นเหยื่อของข้า
ฉันไม่มีวันยอมแพ้ ต้องสู้จนถึงที่สุด โอ้ รอ ฉันจะมองหาวิธีชนะจนถึงวินาทีสุดท้าย
Thunder Mine ทำงานได้
Thunder Mine ของโอยามิเกโดค่ะ
Thunder Mine ของราชาลาโบลัสทำงาน
ยัง Thunder Mine อย่างต่อเนื่อง ถ้า Charge and Draw ก็จะโดน Thunder Mine อีกแล้วค่ะ
ไม่ charge and draw หรอก ฉันน่ะรอการ์ดใบนี้มาตลอดเลย บัดดี้คอราชันมังกรห้าเขารับไปช่องขวา
โอ้โหกำลังรอเลยย่า
รัม การ์ดใบนี้ที่นายให้มา ฉันขอใช้มันเลยก็แล้วกันนะ
ได้เลยคู่หู
มังกรที่ก้าวข้ามราชันมังกรจงนำทางพวกเราก้าวข้ามขีดจำกัดจ่ายสอง gauge เปลี่ยนร่างขั้นสุดยอด
โอ้ ชื่อของข้าก็คือ สุดยอดราชันมังกรห้าเขา ไคเซอร์ดรัม ปรากฏกายแล้ว
เท่ระเบิดเลยดรัม
สุดยอดราชันมังกรห้าเขาไคเซอร์
ดรัม
อะไรกันเนี่ยดรัมจังแปลงร่างได้ไคเซอร์ไฟเยอร์ซูเปอร์มากเลยค่ะ
ก่อนที่ข้าจะโจมตีสามารถทำลายการ์ดหนึ่งใบในสนามอีกฝ่ายได้ อาสวรรค์สะบั้นฟ้าเซเบอร์ดีเอ็น
ดาบราชันมังกรดราโกเอ็มเพอร์
นักสู้อิคาซึจิเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียวเองหลังชนฝาแล้วค่ะ
ถ้าการโจมตีครั้งต่อไปสำเร็จ
ก็จบเกมค่ะ
ฟาโดโจมตีใส่ไฟเตอร์
โอ้ ร้อย มนตราร้อยอสูรยามิทากะเอะ น่าเสียดาย
การโดดโจมตีไม่สำเร็จค่ะ
The move end.
<laughs> รู้เอาไว้ซะว่าจะมากันกี่คนก็เอาชนะข้าไม่ได้ชะตากรรมของเจ้าจะขาดใน turn นี้
ไม่ยอมแล้วนะ ไร โล่แห่งมังกรเขียว
มาแล้วแล้วก็ชิลที่เหมาะสมที่สุดเพิ่มพลังชีวิตด้วยค่ะ
Double Attack
กอ
เอาไปกิน
ทำได้ด้วยพลังชีวิตสองหน่วยค่ะเหงอรอเดี๋ยวก่อนนะคะด้วย Thunder Mine ของโอยามิเกโดกับของกราโชลาโบลัสที่จะฟื้นมาด้วยกระบวนทัพเสริมพลังร้อยอสูรเกาจังก็จะต้องแพ้ทันทีตอนจั่วการ์ด turn หน้านะสิเนี่ย
จะข้ามการ draw ครั้งแรกก็ไม่ได้ด้วย
แปลว่าต้องแพ้แน่ๆอย่างนั้นเหรอโย
Your move.
เอารีบๆรอซะสิมิคาโดะกาโอ กว่าจะแน่ใจว่าเด็กๆเข้าไปใน shelter หมดแล้วก็ใช้เวลาตั้งนาน
พวกเราก็ไปที่ shelter กันเถอะบองทู
อ๋อ เออ
อะไรเหรออิคาริ
รู้สึกเหมือนอาคารเรียนกำลังร้องไห้อยู่เลย
โอ้
เดี๋ยวสิมาเป็นเหยื่อของข้าซะดี
ๆขอโทษด้วยก็แล้วกัน ระหว่างพวกเรามันมีสายสัมพันธ์อันแข็งแกร่ง รอเลยสิกาโอ
ดรัม ฮะเข้าใจแล้ว รอ
ๆ Thunder Mine ทำงาน
พลังชีวิตของนักสู้กาโอเหลือศูนย์ซะแล้วล่ะค่ะ
ข้าเป็นฝ่ายชนะ
สเตทฟาสบอลทำงาน
พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
อะไรกันเนี่ย ฟื้นมาจากพลังชีวิตศูนย์หน่วยได้
ว่าไงนะ
ฉันขอใช้ทาโกสโคป check and check นะคะ สุดยอดราชันมังกรห้าเขา ไคเซอร์ดรัมเผ่ามังกรเกราะเหล็กและมังกรแดง ไซส์สอง power หนึ่งหมื่น defense ห้าพัน มีสาม critical มี soul guard และ skill ทำลายการ์ดก่อนโจมตี และเมื่อพลังชีวิตเหลือศูนย์หน่วย สามารถทิ้ง soul หนึ่งใบ เพื่อคืนชีพมาด้วยพลังชีวิตหนึ่งหน่วยค่ะ
ฮาวลิงเบรเซอร์
อะไรเนี่ย
เขตแดนถูกทำลายจากข้างใน
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เดี๋ยวสิ turn ของกาโอจังยังไม่จบเลยนะ อย่าเพิ่งไปสิ บินไปแล้ว
ได้ไงอ่ะ
นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย
ดูแล้วยังไงก็แพ้ก็เลยหนีหางจุกก้นไงล่ะ
ไม่ครับ ไม่ใช่เรื่องนั้นแน่
ๆดูเหมือนมีเป้าหมายอื่นนะ
โอยามิเกโดเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะ คราวนี้จะมุ่งหน้าไปที่ไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ยนั่นโรงเรียนของฉันเอง ไอโบกาคุเอ็น นี่หรือว่า นี่หรือว่า โอยามิเกโดที่เกาะอยู่บนโรงเรียนไอโบกาคุเอ็นพ่นบางสิ่งที่คล้ายๆใยออกมาค่ะ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะเนี่ย
รังไหม โอยามิเกโดกำลังสร้างรังไหมขึ้นแน่
ๆจะทำไปทำไม
มันคงคิดจะกลายร่างอีกครั้งเลยฮะ
อะอะไรกันทันทีที่สัมผัสอาคารก็กลายเป็นหินซะแล้วล่ะ
หยุดมันไว้เร็วเข้า
เข้าใจแล้วโย ไม่ยอมหรอกนะ
ฮะ
ฮะ ถ้าอยากสู้นะก็ต้องรอให้ท่านยามิเกโดฟื้นขึ้นมาในร่างสุดท้ายสักก่อนเซ
หยุดนะ นี่ น้อย
โรงเรียนไอโบกาคุเอ็นของพวกเรา
จะเป็นยังไงต่อเนี่ย พวกเราจะต้องช่วยโลกนี้ให้ได้
อ๋อ ไหนจะโนโบรุกับพวกรุ่นพี่อูเทนบุแล้วก็อิคาซึจิด้วย
バディファイトハンドレッド。
ガオ、これなんだ、フリスビーか。
違うぞドラム、デッキがみっつも入ったスペシャルセットだ。
バディレアがさんまいも。
激強バディレアトリプルデッキ好評発売中。
ブシロード。
พวกเราที่เข้าไปใกล้รังไหมทางเส้นทางใต้ดิน พบว่าทุกอย่างในเมืองได้กลายเป็นหิน แต่ว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของหายนะ ตอนต่อไปวันที่โลกกลายเป็นหินนายเองก็บัดดี้ไฟ
タスク先生のバディポリス講座。今回は互角超竜王カイザードラムについて解説するよ。
はい。
竜王を超え最強のドラゴンへと進化したドラムのカード。ドラムの上に重ねてコール。自分のアタックフェーズ開始時に問答無用で相手の場のカードをいちまい破壊できるよ。
強すぎだぜ。
さらにライフがゼロになった時、ソウルをいちまい捨てればライフいちで復活。
ドラムおめでとう。だんだんパフパフ。